เด็กชายที่จมน้ำในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกร้องเรียนตำรวจตรวจสอบข้อเท็จจริง หลังมีพยานหลักฐานระบุว่าไม่ใช่การเสียชีวิตตามธรรมชาติ และอาจมีตำรวจในพื้นที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนายสงกรานต์อัจฉริยทรัพย์ประธานเครือข่ายต่อต้านการบ่อนทำลายชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์นำนางกัลยาเกตนาวา เข้าร้องขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจโทเรืองศักดิ์จริตเอกรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีการเสียชีวิตของเด็กชายสุภชัยธรรมานุพัฒน์บุตรชายของนางกัลยาซึ่งถูกพบจมน้ำในบ่อขุดดินในพื้นที่ตำบลวัดจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ 3 เมษายนแต่ผลการชันสูตรศพพบว่าเสียชีวิตจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวร่วมกับถูกของแข็งหลังจากนั้นเด็กชายวัย 14 ปีพร้อมกับบิดาได้สารภาพว่าร่วมกันทำร้ายร่างกายเด็กชายสุภชัยจนเสียชีวิตเนื่องจากรู้เห็นว่าสองพ่อลูกเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ขณะที่พลตำรวจโทเรืองศักดิ์ประสานไปยังผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 และจเรตำรวจเพื่อให้เร่งรับตรวจสอบกรณีดังกล่าวและตรวจสอบว่ามีตำรวจเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่หลังเด็กชายวัย 14 ปีอ้างว่าถูกตำรวจในพื้นที่สั่งให้การเท็จซึ่งคาดว่าจะทราบผลภายใน 7 วัน